โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับกระผมเองนะครับ ซีเบอร์นะครับผมนะ วันนี้โหมดหัวโตก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับผมนะ ซึ่งมันเล่นโหมดคู่โซโล่ไม่ได้ มันเล่นได้แค่โหมดทีมเท่านั้นเลยนะครับผมนะ นี่นะโหมดหัวโต เดี๋ยวเราถ้าพร้อมแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ กดเริ่มเกม ซึ่งโหมดหัวโตมันก็จะมีวงในขณะที่เล็กมากนะครับ แต่วงมันก็จะแรงตามพอสมควรนะคะโหมดหัวโต เดี๋ยวผมขอไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า โอเค ผมจะ ผมสัญญากับ กับคุณผู้ชมแล้วผมจะเล่นหัวโต โอเค ซึ่งโหมดหัวโตนะครับ เวลาเราฆ่าคนได้เนี่ย หัวเราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ และโหมดนี้เนี่ย มันไม่สามารถเปิดตาล่าสังหารได้นะครับ โหมดหัวโตนะครับ คะแนนมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมกดหยุดติดตามเพื่อนนะครับ เพราะว่าผมจะมาแยกใครแยกมันนะครับ ต่อให้โหมดนี้โดนแย่งคิวก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันต้องชนะนะครับ ถ้าเพื่อนเราหรือเราได้คิวนะครับ โอเคครับ เขาก็จะสุ่มปืนให้เรานะครับ ว่าเราจะได้ปืนอะไรนะครับ หมด ผม ผมขอสุ่มก่อน ผมได้ปืน อาร์ จี เอส นะครับ ผมได้สกามาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมได้ปืนสกา ตอนนี้ผมได้ไอวอลมาแล้วครับผม เดี๋ยวคราวนี้ผมจะไปช่วยเพื่อนนะครับ ซึ่งปืนนี้ไม่มีสโคปนะครับ มันเป็นปืนระเบิดนะครับ ไปกดเล็งตอนไหนวะเนี่ย ดูเหมือนว่าเพื่อนของเราเขากำลังโดนยิงนะครับ เดี๋ยวจะไปช่วย โอเคครับ ให้เราหัวร้อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอยิงถังแดงก่อนนะครับ ไม่ไม่เข้าครับ ผมเจอเปาสามแล้วครับ เดี๋ยวผม หัวแตก ซึ่งโหมดนี้ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เห็นไหมครับว่าหัวผมก็เริ่มโตโตแล้วนะครับ ผมหัวโตมากเลยครับ คุณผู้ชมครับ หัวมันก็โตนะคะ แปลว่ามันฆ่าเพื่อนเราไปได้นะครับ ผมยิงโดนตัวเองนะครับ โอ้ยครับ เพื่อนครับช่วยด้วยครับ ผมอยู่บนนี้ครับ เฮ้ยเพื่อนโถ เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย โอ้โห บุญรอดบุญรอดขอบคุณครับ ที่ที่อุตส่าห์มาช่วยผม ทั้งที่ผมโง่เอง โดนระเบิดตัวเอง ผมบอกเลยว่ามันโคตรเปลืองเลยนะคะ ผมอุตส่าห์จะไปยิงมันแต่มัน โหดกว่า แต่ว่าผมเผลอโดน เห็นไหมครับ หัวผมโตมานิดนึงแล้วนะคะ คุณผู้ชมครับ อุ๊ยอุ๊ยครับ คุณผู้ชมครับ ผมต้องไปช่วยเพื่อนผมนะครับ อุ๊ยคุณผู้ชมครับ มันมาหลังครับ ผมมองไม่เห็น โธ่ มันมาหลังครับ ผมมองไม่เห็น โอ้โห มันซ้ำผมด้วย ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราเกิดใหม่ได้นะครับ แต่ยังไงเราต้องได้บูย่านะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนแคมป์นะครับ ผมสุ่มปืนได้ S ได้ วี เอส เอส นะครับ ซึ่งปืน วี เอส เอส นะคะ มันเป็น มันเป็นปืนที่จะ มันก็จะมีสโคปสี่ส่วนตัวนะครับ นี่มันไม่ใช่ปืน วี เอส เอส นี่นะ มัน โอ้โห เพื่อน นายเป็นแชมป์น็อกหรือไง หนูอย่างเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ ยังเดือดเลยครับ ดูแผนที่ก็รู้แล้ว เพื่อนเราเราแคมป์อยู่อ่ะเราลงไปช่วยนายไม่ได้เราขอโทษ เดี๋ยวขอเดี๋ยวผมขอพันยาก่อนนะครับ ชุบเนี่ยครับเพื่อนไม่มีใครมาซ้ำผมครับ ผมตกเหวอ่ะ ตก ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ผมสุ่มจะได้ปืนอะไร โอ้โห ผมได้ปืนสไนคุณผู้ชมผมไม่เก่งสไน ผมไม่เก่งสไน ผมไม่เก่งสไน แต่ก็ต้องเก่งอ่ะหัวโตขนาดนี้แล้ว ผมจะไม่ทำให้หัวโตของเราหายไปนะครับ คุณผู้ชมครับผมมีสไนแล้ว เดี๋ยวผมจะค่อยๆลงนะครับ เดี๋ยวผมจะน็อกได้นะครับ โอเคครับ คุณคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมผมลง โอ้ยโอ้ยครับช่วยด้วยครับหลังมาครับ โอ้โหแม่งโหตั้งหลักไม่ทันว่ะ ไอ้เหี้ยตั้งหลักไม่ทัน แล้วแม่งซ้ำผมด้วยนะ เฮ้ยไม่ซ้ำโห โอ้ย เมื่อ เวลาถ่ายคลิปแม่งกูชอบหัวร้อนวะเวลาไม่ถ่ายคลิปแม่งกูฆ่าได้หลายคิว กูถ่ายแบบเห็นนิ้วเว้ยกูไม่ถนัดคุณผู้ชมเข้าใจไหมกดไลค์ให้ด้วย จริงๆถ้าผมตั้งใจเล่นนะ ผมยิงหัวมันด้วยคาเก้า ปืนคา คุณผู้ชม โอ้โห แม่ง ลมอ่ะ ขี้โกงอ่ะ ไอ้สัส กูเกลียด Free Fire นี่กะว่ากูจะไม่ใช้คำหยาบคายแล้วนะ แต่แม่งคราวนี้ทีมันทำงานไม่เป็นการกันเลยว่ะ ไม่เป็นงานเลย เออช่างช่างทีมเธอทีมันยังเป็นเด็กกระโปรง มีศพคนอยู่ตรงอ้าหนึ่งตี้ลุมหนึ่งคน จะสู้ไหวได้ไงเรา ต้องย่อแล้วนะ ได้กอซ่า ผมชนะแล้วคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสรุปผมก็ ไม่ได้ชนะนะ ผมก็หัวโตได้สุดแค่นี้ เฮ้ย เป็นไงครับ ฮะ เป็นไงครับ หัวผมก็โตนิดๆนะครับ โตเท่าไอคนชื่อภูมินะครับ โอเคครับ ตานี้แพ้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมจะไม่แพ้ในตาหน้านะครับ ผมขอเล่นอีกตานะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะเชิญเพื่อนสนิท เพื่อนคนโปรดของผมมานะครับ ไม่ติดนะ เดี๋ยวผมจะเชิญรัวรัว เดี๋ยวผมจะออกไปส่งคำขอเข้าร่วมกลุ่ม เอาหมดหัวโต ไอโอ้โห แม่งเพื่อนไม่ยอมเชื่อฟังเลย โอเค ไหนๆมาแล้วเดี๋ยว ผมจะเล่น ไอ้น็อตกูบอกว่ากูจะเอาโหมดหัวโต โอ้ กูออกแล้ว ออกจริงด้วย ออกลาก่อน ออกแล้ว เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะคะ บ๊ายบาย